ฮะ ก็จะมีการย่อยอาหารนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ มาตรง นี้ตรงมีอีกหลอดหนึ่งนะอีกตรงประตูเปิดตรงนี้ครับไพโลรัสเนี่ยเป็นส่วนที่ลำไส้ใหญ่ไอ้ลำไส้ไม่ใช่อาหารที่ย่อยในกระเพาะอาหารจะเข้ามาในลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับ ครับ แล้วมันก็จะบีบย่อยอาหารลงมานะครับ ก็เข้ามา ตรงนี้ จะมีน้ำย่อยออกมาเยอะแยะหมดนะครับเพื่อจะย่อย อาหารพวกโปรตีนนะ แล้วก็เข้ามา ก็จะบีบกันอยู่ตรงนี้ครับ บีบอยู่หลายๆหนเลย นะครับ ฮะ ก็จะย่อยอาหารไปแล้วก็มา เห็นไหมครับเรียกว่าชีมคือส่วนย่อยอาหารก็เข้ามาในลำไส้เล็กส่วนต้น นะฮะ เห็นไหมครับ นะฮะ ก็จะย่อยอาหารลงมานะ ก็จะมาเสร็จแล้วมาตรงนี้ครับก็จะมีน้ำดี มาจากถุงน้ำดีเนี่ย ลงมาลำไส้เล็กส่วนต้น เพื่อจะอะไรครับ เพื่อจะย่อยไขมันแล้วก็จะมีตับอ่อนเนี่ยครับ แพนครีอัสเนี่ยตับอ่อนก็จะมีน้ำย่อยออกมาย่อยไขมันย่อยแป้ง นะครับ ย่อย ไขมันย่อยแป้งย่อยโปรตีน ก็ออกมาเยอะแยะหมดเลยนะครับ ครับจะเห็นว่าน้ำย่อย และน้ำดีมาผสมกันอยู่ที่ทาง ลำไส้เล็กส่วนต้นตรงนี้ครับจากกรด มาอยู่ในลำไส้เล็กส่วนต้นจะกลายเป็นด่างนะครับ อาหารที่ถูกย่อยมาเรียกว่าชีมจะลงมาแล้วก็มาย่อยต่อในลำไส้เล็กส่วนต้น ตรงนี้ครับ ก็จะย่อยต่อไป นะครับ นะฮะเห็นไหมฮะ จะมีน้ำ ย่อยจากตับ ลงมายัง ถุงน้ำดีแล้วก็ เปลี่ยนออกนะครับ นะ ตอนนี้เขาก็พูดถึงเรื่องเจ้าตับเนี่ยครับ ตับทำงานอะไรนะ ทำงานก็ดูดสารอาหารที่ถูกดูดซึมแล้วเข้าไปในตับ แล้วก็มีการล้างพิษในเลือดด้วยนะครับ detoxify blood แล้วก็สร้างน้ำดีอันนี้คือเป็นหน้าที่ของตับ นะ พอทำน้ำดีขึ้นมานะน้ำดีต้องไม่ข้นนะครับข้นเดี๋ยวมันตกตะกอนอยู่ ในถุงน้ำดีจะกลายเป็นนิ่วนะที่เราไปเข้าคอร์สสุขภาพก็เพื่อจะเอาเจ้า นิ่วเนี่ยมันออกมานะครับ หลังจากตับสร้างน้ำดีออกมาแล้วเนาะ สีเขียวๆเนี่ย เขาก็จะไหลออกมานะ มีการบีบตัวของตับ นะครับ เห็นไหมครับ น้ำดีมีการบีบตัวเพื่อจะไล่เอาน้ำดีออกมาตอนที่เรากินไขมันเยอะๆเนี่ย ก็จะ ไล่เอาน้ำดีออกมาอยู่ในถุง ในลำไส้เล็กส่วนต้นที่เรียกดูโอดีนัมเนี่ยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการ ย่อยอาหารลงมาในลำไส้เล็ก นะครับจาก ดูโอดีนัมมาเจจูนัมนะ ก็ตอนนี้เขาจะบีบตัวย่อย มีย่อยอาหารตลอดเวลาแล้วก็ไหลลงมาถึงไหนครับ มาถึงตรงนี้ครับเขาเรียกว่าเจจูนัมเจจูนัมแล้วก็มาอีเลียม ส่วนสุดท้ายที่จะดูดซึมตรงนี้สารอาหารถูกดูดซึมมาหมดเลยมาหมดแล้วก็มา ถึงลำไส้เล็ก ออกมาลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้น ตรงนี้ครับมีถุง มี กล้ามเนื้อหูรูดอีกอันหนึ่งที่ออกมานะครับเพื่อให้ กากอาหารหลุดเข้ามาในลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้นนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีติ่งเล็กๆเรียกว่า ไส้ติ่งนั่นเองนะครับ ครับ ileocecal valve เนี่ยก็จะทำให้กากอาหารหลุดออกมาล่ะ นะครับ ตรงนี้บริเวณตรงนี้จะมีการดูดน้ำดูดเกลือแร่ เข้าไป ในดูดกลับไปในลำไส้ใหญ่ นะกลับไปในเส้นเลือดแล้วก็กากอาหารจะเข้าไป ในลำไส้ใหญ่ส่วนขวาง นะ ส่วนขวางนี่แล้วก็จะไหลลงมานะครับลงมายังลำไส้เล็กส่วนทอดลงเขาเรียก descending แล้วก็มาที่ sigmoid เนี่ยส่วนตัว S เนี่ย sigmoid แล้วกากอาหารก็จะหลุดลงมาที่ ลำไส้ตรง rectum นะตรงนี้มีกล้ามเนื้อไว้อุด กั้นอุจจาระได้นะครับ นะ แล้วก็ถ่ายออก ตรงนี้ก็จะเร่ง ให้เราดูให้ดีตรงนี้ครับเดี๋ยว ผมจะให้มันเร็วอีกนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่ากากอาหารมาอยู่ที่นี่ครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราปวดถ่ายแล้วเราไม่ถ่ายเรา อั้นไว้ถ้าอั้นไว้เนี่ย น้ำบริเวณในอุจจาระก็จะถูกดูดออกหมด ตรงนี้กากอาหารก็จะแข็งปกเลย ทำให้เราเบ่งอุตลุดนะครับ ยังไงก็ตามเวลาเราสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเนี่ยกาแฟจะมาอยู่แค่บริเวณนี้เองนะครับ บริเวณลำไส้ส่วนทอดลง ตรงนี้ จะมีแบคทีเรียตัวร้าย มาเปลี่ยน กากอาหาร ที่มีปัสสาวะปนอยู่ให้กลายเป็นแอมโมเนีย เป็นสารพิษ ที่ต้องดูดซึมเข้าไปในตับตับก็จะรีบเปลี่ยนเจ้าแอมโมเนียให้เป็นยูเรียอีก แล้วก็ยังจะมีสารพิษต่างๆ จาก เจ้า แบคทีเรียตัวร้ายเนี่ยเปลี่ยนเป็นสาร ที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้นะ พวกสารเขาเรียกอินแดน สเกตอสเกติลพวกนี้ทำให้อุจจาระเหม็นปัด ผายลมก็จะเหม็นอันนี้เป็นตัวที่ทำให้เกิด ภูมิต้านทานเสียหายกับร่างกายโดยเฉพาะถ้าท้องผูกนานเกินไปก็จะเกิดเขาเรียก leaky gut syndrome เขาเรียกลง ลำไส้รั่วอาจจะมีผลทำให้ กากอาหารที่เป็นแบคทีเรียไม่ใช่ที่เป็นโปรตีน ถูกเดินซึมเข้าไปในกระแสโลหิต กลายเป็น สารแปลกปลอมที่ร่างกายจะต้องมาต่อต้านสร้างภูมิต้านทานมาทำลาย เจ้าโปรตีนพวกนี้ เราพอทำนานๆเข้านะครับ เจ้าสาร ร่างกายที่สร้างมาต่อต้านแปลก ภูมิต้านทานของ การดูดซึมผ่านจากกากอาหารในลำไส้ใหญ่เนี่ย ปรากฏว่ามันไปสามารถ ไปทำลายภู เนื้อเยื่อดีๆของร่างกาย เขาเรียกว่าเกิด autoimmune ถ้าเป็นนานเข้านานเข้าก็จะมีผล ที่เกิดขึ้นกับอะไรครับ เกิดกับภูมิต้านทานร่างกายเกิดเป็นโรคพุ่มพวงได้ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังสำหรับ พวกที่ ท้องผูกเป็นประจำ เพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ ด้วยกาแฟซึ่งดร.ฮิโรมิชินยะ แนะนำให้ทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เช้าเย็น ตลอด แต่ว่าของเราสมัยก่อนเราเอาแค่อาทิตย์ละวันอาทิตย์ละหน วันละหนอาทิตย์ ถ้าไม่มีเวลาก็อาทิตย์ละ2วันติดต่อกันก็จะ ช่วย สุขภาพร่างกายให้ดีขึ้น ตามจังหวะจะโคนนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่อยากจะให้พวกเราดูระวังให้ระมัดระวังไว้ตอนรับประทานอาหาร รับประทานอาหารเนี่ยครับ แนะนำไว้ว่าให้ เคี้ยว30 ครั้งแล้วค่อยกลืน ระหว่างที่เราเคี้ยวอาหาร ละเอียดละเอียดแล้วค่อยกลืนเนี่ยครับ ลิ้นก็จะค่อยๆปั้นอาหารให้เป็นรูปกลมๆให้กลืนสะดวกแล้วก็ กลืนสะดวกและน้ำลาย ที่ออกมานะครับถ้าเรา เคี้ยว30 ครั้งค่อยกลืนจะมีน้ำลายออกมา ได้เยอะพอที่จะต่อต้าน อนุมูลอิสระต่อต้านสารพิษ หลายๆตัวโดยเฉพาะซูเปอร์ออกซิเดตทั้งหลายที่เป็นสารก่อมะเร็ง นะครับ ตกลงเวลารับประทานอาหารเคี้ยว30 ครั้งแล้วค่อยกลืนแต่ละคำแต่ละคำ เราจะได้สารอาหารครบถ้วนและ ได้น้ำลายซึ่งเป็นตัว ทำลาย สาร อนุมูลอิสระ และ มันยังมีตัวครับไลโซไซม์ นะ เป็นตัวสาร ทำลาย สารแปลกปลอมทำลายแบคทีเรียตัวร้ายด้วย นะครับ อันเนี้ยพอเรา คลุกคลีคลุกอาหารลงมาอาหารก็จะมีสภาพค่อนข้างเป็นด่าง ไหลผ่านหลอดอาหารลงมาในกระเพาะอาหาร แล้วกระเพาะอาหารก็จะ ขับกรดเกลือออกมาทำให้ บริเวณ ทำให้อาหารที่ลงมาในกระเพาะจะเป็นกรด แบคทีเรียส่วนใหญ่จะถูกกรดฆ่าตายหมด นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการย่อย อาหารโปรตีน นะครับ คือกรดเกลือก็จะเปลี่ยน เจ้าสารเอนไซม์ที่เปปซิโนเจนให้กลายเป็นเปปซินซึ่งเป็นเอนไซม์ย่อยแป้งอย่างแรง และไม่ใช่ย่อยแป้งขอประทานโทษย่อยโปรตีนอย่างแรงแล้วก็จะรับประทานแล้วมันก็จะเคลื่อนลงมาในลำไส้เล็กส่วนต้น ตรงนี้ก็จะมีน้ำดีออกมาย่อยไขมัน และจะมีน้ำเอนไซม์จากตับอ่อนซึ่งสามารถย่อยแป้งย่อยโปรตีนย่อยไขมันอีกทีนึง มาอยู่ที่ลำไส้เล็กส่วนต้นแล้วก็ลงไปย่อยต่อในเจจูนัมแล้วก็อีเลียมนะฮะ3ตอนแล้วอีเลียมก็จะผ่านเข้าไป ในลำไส้ใหญ่ส่วน ทอดขึ้นตรงนี้ น้ำที่เข้ามาอยู่ประมาณสัก ลิตรครึ่ง ก็จะถูกดูดซึมกลับหมดเหลือน้ำประมาณ500 ซีซี แล้วก็ กากอาหารรวมน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกก็ถูกบีบ ขึ้นไปทำลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้น แล้วก็น้ำจะถูกดูดออกไปมากขึ้นมากขึ้น แล้วกากอาหารพวกนี้ครับ ก็จะค่อยๆขยับ ผ่านออกไปแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายออกทางลำไส้ตรง ตรงนี้ให้สังเกตดูนะครับ ถ้าเรารับประทานกากใยเยอะพอ กากใยเยอะพอ เราจะมีแบคทีเรียตัวดีพวกแลคโตบาซิลลัส เปลี่ยน กากอาหารเปลี่ยนกากใยที่พวกเซลลูโลสพวกนี้ครับ เปลี่ยนให้กลายเป็นวิตามิน B complex วิตามิน B12 วิตามิน K ซึ่งร่างกายจะดูดซึมเอาไปใช้ บำรุงร่างกายต่อไปในขณะเดียวกัน กากอาหารพวกนี้ก็จะไหลผ่าน ลำไส้ใหญ่แล้วลงมาลำไส้ส่วนทอดลงตรงนี้ครับ ถ้าเกิด ท้องผูกถ่ายไม่สะดวกกากอาหารจะถูก อุดตันอยู่บริเวณนี้จะมีแบคทีเรียตัวร้ายนะครับ พวก แบคทีเรียตัวที่ สร้างเอนไซม์ยูรีเอสนะครับออกมาเยอะแยะหมด ตรงนี้จะเปลี่ยน กากอาหารที่มียูเรียให้กลายเป็นด่างแอมโมเนีย นะครับแล้วก็สร้างให้เกิดสาร อินแดน นะครับ พวกสเกตอลสเกติลพวกนี้เป็นสารที่ทำให้เกิดอุจจาระเหม็นกลิ่นเหม็นและ เกิดสารพิษขึ้นมาโดยเฉพาะถ้าเป็นมากๆจะมีแก๊สไข่เน่า S2S นะครับ S2O นั่นแหละ S2 ซัลเฟอร์ S2S นะครับ แล้วก็มีมีเทน เยอะแยะหมดอันนี้ครับ เป็นเรื่องที่ทำให้ภูมิต้านทานร่างกายเสียหายได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ กากอาหารที่จะ อยู่ในลำไส้ใหญ่แล้วก็ถูกสร้างให้กลายเป็นแอมโมเนียอะไรต่ออะไรมันก็จะลดลงเป็นอันมาก อันนี้รวมถึงนะครับ พวกที่ท้องผูกแล้วตัวเองมีตับ ที่ไม่แข็งแรงตับที่ไม่สามารถเปลี่ยน เจ้าแอมโมเนียให้เป็นยูเรียได้เนี่ยจะเป็นสารพิษอย่างมาก เพราะฉะนั้น ถ้าใครมี ตับซึ่งไม่แข็งแรงถ้าเราสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ กากอาหาร